Seb Hepworth. Four, Pecharat
สวัสดีครับ มากันที่สนามของเบอร์ตันอันเบียนนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ มาชมการแข่งขันฟุตบอลระดับนักเรียนนะครับ เป็นฟุตบอลรายการใหญ่ของที่นี่นะครับ ในรุ่นอายุ สิบห้า ปีนะครับ ซึ่งเบนวูดสกูลนั้นเจอกับวิดกิฟสกูลนะครับ โดยที่ทีมเบนวูดสกูลนั้นมีนักเตะไทยคนหนึ่งลงแข่งขันด้วยครับ
Sport and Leisure, the official kit will be supplied to the Independent School Football
ศึก ไอ เอ ส เอฟเอ Cup Final นะ ครับ รายการ นี้ก็เป็นการแข่งขันของกลุ่มโรงเรียนเอกชนนะครับ
One,
ซึ่งประธานของ Independent School Football Association นี่ก็ชื่อน่าจะคุ้นกันดีครับ เดวิด เอเลลี่ แต่ว่านัดนี้แกมาร่วมงานไม่ได้นะครับ ติดงานของยูฟ่าอยู่
Josh Francis Cross.
จับไม้จับมือกันก่อนเกมนะครับ นักเตะไทยนี่ครับ หมายเลขสี่นะครับ
In goal, number one.
ชื่อว่าเพชรรัตน์โชติพละครับ หรือว่าน้องอ้ำกองเชียร์เบนวูดสกูลนั้นยกพลกันมาเหนียวแน่นพอสมควรนะครับ มาจากแถบเอสเซ็กซ์ซึ่งอยู่นอกกรุงลอนดอน การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นโดยฝ่ายเบนวูดสกูลนะครับ ในเสื้อสีขาวนั้นเขี่ยลูกก่อนเพชรรัตน์นะครับ เด็กไทยเล่นในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับครับ รูปร่างของเจ้าอ้ำนั้นก็ถือว่าไม่เลวทีเดียวนะครับสำหรับเด็กอายุ สิบสี่ คู่แข่งวิดกิฟนั้น เอ่อเป็นทีมที่เรียกว่าชั้นนำนะครับ ในระดับโรงเรียนเอกชน นอกจากเข้าชิงในรุ่น สิบห้า ปีแล้วในวันเดียวกันนะครับก็รุ่นเล็กก็ลงแข่งขันในรุ่นอายุ สิบสาม ปีด้วย ดาวเด่นของเบนวูดสคูลนะครับ ก็ตั้งแต่อดีตมาเลยนี่ปั้นสู่นักเตะอาชีพนี่ดังสุดก็แฟรงค์แรมพาร์ดครับ ครึ่งแรกนั้นโต้กันไปโต้กันมาเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเข้าสู่ครึ่งเวลาหลังทางด้านวิดกิฟนั้นขึ้นนำไปก่อนนะครับ แต่ว่าลูกนี้ครับเป็นจังหวะตีเสมอของเบนวูดจากหมายเลขสิบจอร์จดอบสันนะครับ ซึ่งเป็นนักเตะของอาร์เซนอลด้วย การแข่งขันนั้นครึ่งละสามสิบห้านาทีนะครับ หลังจากตีเสมอได้นี่ทางด้านเบนวูดนี่รู้สึกว่าจะอ่อนแรงลงนะครับจังหวะนี้เจ้าอ้ำก็ลงมาช่วยเกมรับนะครับ โดนบุกกดดันตลอดนะครับสำหรับเบนวูด เรื่องพละกำลังนั้นรู้สึกว่าจะเป็นรองนะครับยิ่งเกมดำเนินไปเรื่อยๆนี่ก็ต้องตั้งรับอย่างเดียว จังหวะนี้ก็มาสไลด์ได้สวยนะครับสำหรับหมายเลขสี่นักเตะไทย แต่ว่าล้มตัวจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ออกอาการเจ็บนะครับแล้วก็ นี่ครับขยโยกขยเยกตลอดในช่วงท้ายแต่ว่ายังได้เล่นครบเจ็ดสิบนาทีนะครับเล่นจนจบเกมจังหวะนี้นี่ครับหลังจากโดนนวดอยู่นานนะครับวิดกิฟก็ทำประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง ได้
Make it two one.
แล้วก็ กองหลังของเบนวูดนะครับเจ็บ ต้องเปลี่ยนตัวออกไป ต่อจากนั้นโค้ชนะครับก็สั่งให้ หมายเลขสี่ครับเพชรรัตน์นั้นลงมาเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟแทน แต่อาการกระโผกกระเพกอย่างนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันครับในการเผชิญกับคู่แข่ง
The fourth official has indicated there will be a minimum of three added minutes. Minimum of three added minutes at the end of the second half.
ก็ แย่งบอลจังหวะนี้นั้นได้สวยนะครับแต่ว่า ทางด้านวิดกิฟนั้นก็ยัง ช่วยกันได้ดีนะครับช่วยกันกดดัน จังหวะนี้ครับสปีดของ ศูนย์หน้าหมายเลขเก้านะครับดาวเด่นของวิดกิฟนะครับ รายอาโมอาก็หลุดไปยิงประตูปิดท้ายให้วิดกิฟชนะไปสามประตูต่อหนึ่งคว้าแชมป์ ไอ เอส เอฟ เอ Cup Final นะครับประจำปี สองพัน สิบสาม
A double
ไปได้
having won the under thirteens cup final earlier, provided the under fifteens cup final this evening.
ส่ายหัวเล็กน้อยนะครับสำหรับเพชรรัตน์ ที่ทีมไม่สมหวังนะครับแต่ว่ากองเชียร์เบนวูดก็ยังปรบมือให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมครับ แล้วก็ยังมี การลุ้น นะครับในสองรายการต่อไปนะครับก็จะเป็น เอฟ เอ Cup รายการใหญ่ถ้วยหนึ่งครับ ก็ไว้โอกาสหน้านะครับมาติดตามการเคลื่อนไหวของ ดาวรุ่ง นักเตะไทยคนนี้กันต่อไปครับ อาจเป็นอนาคตของทีมชาติไทยก็ได้ครับ